สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็จะมาอัปเดตนะครับสำหรับยอดเงินที่ทำการถอนไปนะครับ 1,743 บาทจุด9สตางค์นะครับในส่วนของประวัติการถอนเงินเนี่ยก็ได้รับการอนุมัติเรียบร้อยแล้วนั่นเองนะครับยอดเงินที่เราถอนไปเนี่ยมันจะเข้าจริงหรือเปล่านะตรงนี้นะครับก็เป็นยอดเงินนะครับที่ผมได้รับนะครับเข้าในส่วนของบัญชีธนาคารมาล่าสุดนะครับที่ทำการถอนไปนะครับถอนไปไม่ถึง1นาทีนะเงินก็เข้าที่บัญชีธนาคารเลยนะครับ 1,743 บาทจุด90 สตางค์นะครับอันนี้คือยอดเงินฝากเข้าในส่วนของบัญชีธนาคารเลยนะใครสนใจในการทำเงินออนไลน์ดูได้ในคลิปนี้ฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับครับก็ขอสวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะครับผมก็อยู่กับผมนะครับงานฟรี ชาแนลนะครับวันนี้ก็จะมาอัปเดตนะครับการหาเงินออนไลน์นะครับโดยที่เราไม่ต้องลงทุนสักบาทเดียวนะครับในส่วนของการถอนเงินนะครับที่ผมลงคลิปการถอนเงินไปเมื่อวานนี้นะครับก็น่าจะได้ดูคลิปรีวิวการถอนเงินไปแล้วเนาะหลายๆคนเนี่ยก็อยากจะดูว่ายอดเงินที่ถอนไปเนี่ยมันได้เงินจริงหรือเปล่านะครับวันนี้ก็มาอัปเดตให้แล้วนะครับใครที่กำลังมองหาช่องทางการหาเงินออนไลน์ที่ไม่อยากลงทุนไม่อยากเสียเงินเนี่ยก็ดูได้ในคลิปนี้ฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะในการทำเงินนะครับเราสามารถเข้าไปดาวน์โหลดกันได้เลยนะครับในส่วนของ Android นะครับในส่วนของ Play Store นะครับใครที่ไม่มี Play Store นะครับก็นี่เลยนะครับเขียนคำว่า Play Store ตามนี้นะจะดาวน์โหลดได้แค่ Android นะทุกคนใครมี Android เนี่ยเข้ามาที่ Play Store จากนั้นเนี่ยให้เราทำการดาวน์โหลดแอปตามหน้าจอตรงนี้เลยก็จะมี Truemoney Wallet และก็ XWorld นะครับก็เป็นอีกหนึ่งแอปในการทำเงินออนไลน์นะสำหรับใครที่ต้องการดาวน์โหลดนะครับก็สามารถพิมพ์ชื่อตามในคลิปได้นะจะขึ้นไว้ให้ทางด้านซ้ายด้านขวามือนะครับสามารถพิมพ์ชื่อค้นหาชื่อแอปแล้วก็ติดตั้งลงในเครื่องได้เลยหรือถ้าใครค้นหาไม่เจอนะครับก็กดลิงก์ดาวน์โหลดได้นะครับตรงคอมเมนต์ปักหมุดจะมีลิงก์การดาวน์โหลดแอปไว้ให้สามารถกดดาวน์โหลดติดตั้งลงในเครื่องได้เลยนะครับสำหรับขั้นตอนวิธีการสมัครของแอปนะถ้าเราสมัครไม่เป็นเมื่อเราติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยก็ดูเพิ่มเติมด้านล่างคลิปนี้ได้นะครับจะมีขั้นตอนวิธีการสมัครแนบไว้ให้นะครับสามารถกดเข้าไปดูเพิ่มเติมได้เลยหลังจากที่เราสมัครเสร็จเรียบร้อยก็เข้าใช้งานในแอปได้นะครับทางแอปเนี่ยเขาก็จะสอนขั้นตอนวิธีการใช้งานเริ่มต้นอยู่นะครับแล้วก็ทำตามขั้นตอนของแอปได้เลยในส่วนของเมนูด้านล่างนะครับเป็นเมนูภาษาไทยมีทั้งหมด5เมนูในส่วนของหน้าแรกนะครับกดเข้ามาเลยตรงนี้นะครับในหน้านี้มีอะไรบ้างเดี๋ยวจะสอนทีละขั้นตอนเลยนะเริ่มจากด้านบนนะครับด้านบนเนี่ยจะมี3ขีดนะครับ3ขีดตรงนี้นะครับก็กดเป็นเมนูออกมาเพิ่มเติมได้นะก็จะมีการตั้งค่าบัญชีเชิญเพื่อนกรอกรหัสการเชิญเพื่อนนะโค้ดอั่งเปาถ้าใครอยากจะรับโค้ดอั่งเปาเนี่ยก็รอติดตามไว้ได้เลยนะครับแล้วก็จะมีเหรียญเกียรติยศติดตามเรานะครับเข้าร่วมช่องของ XWorld นะครับ Feedback ก็คือการแจ้งปัญหาไปยังแอดมินนะครับแล้วก็มีการตั้งค่านั่นเองส่วนใครที่ต้องการอยากจะกรอกรหัสของการเชิญเพื่อนเนี่ยมีของเพื่อนใช้ของเพื่อนก่อนได้ตรงการกรอกรหัสเชิญตรงนี้ได้เลยส่วนด้านบนนะครับก็จะมี3สกุลเงินนะครับ1เลยคือ Use USDT นะครับที่เป็นค่าเงินของดอลลาร์นะที่เราจะเอาไว้ใช้ในการถอนเงินเข้าธนาคารหรือว่า Truemoney Wallet และก็เหรียญ X นะครับเหรียญ X เนี่ยจะเป็นคะแนนนะครับที่เราสามารถนำไปขายเป็นค่าเงินของดอลลาร์ได้ แล้วก็เหรียญ B นะครับหรือว่า Blue นั่นเองนะครับตัวนี้ก็สามารถนำไปขายเป็นค่าเงินของดอลลาร์ได้เหมือนกันต่อมานะครับเชิญเพื่อนคนหนึ่งนะครับรับรายได้สูงสุดถึง150 ดอลลาร์นะครับตามหัวข้อตรงนี้เลยตรงนี้เนี่ยทุกคนมีสิทธิ์ทำเหมือนกันนะครับทำได้ทุกคนอยู่ที่เราว่าเราจะทำหรือว่าไม่ทำเนาะในการรับเงิน150 ดอลลาร์อันนี้ก็อยู่ที่เราเองนะครับก็สามารถไปทำกันได้นะมีกฎกติกาเขาเขียนบอกชัดเจนว่าจะต้องทำอย่างไรกดตรงหัวข้อตรงนี้ได้เลยตรงนี้นะครับก็จะมีในส่วนของภารกิจนะครับ 33% นะครับที่เป็นรูปกล่องของขวัญเนาะเราก็สามารถคลิกเข้าไปทำในส่วนของตัวภารกิจเพิ่มได้ซึ่งภารกิจเนี่ยทุกคนสามารถทำได้เลยนะครับตามหัวข้อตรงนี้ในการรับคะแนนเพิ่มถ้าเราทำภารกิจจบแล้วเนี่ยมันก็จะมีการหมุนวงล้อในการหมุนวงล้อเนี่ยเราจะได้รับคะแนนเพิ่มเติมนะครับ1คะแนนถึง 3,000 คะแนนเลยนะครับรวมไปถึงเหรียญ X 1,500 เหรียญแล้วก็ USDT เนี่ยอีก10 ดอลลาร์นั่นเองนะต่อไปนะครับก็จะมีในส่วนของการปันผลโฆษณานะครับที่เป็นรูปดอลลาร์ด้านล่างซ้ายมือตรงนี้นะครับในการเล่นตรงนี้เนี่ยก็คือเงินปันผลจากการโฆษณาแชร์ทั้งหมด 498 ดอลลาร์นะครับมีเวลาให้เราเข้าร่วมเนี่ยอยู่ที่ 24 ชั่วโมงวิธีการเข้าร่วมเงินปันผลตรงนี้นะครับก็กดเข้าร่วมเงินปันผลงวดนี้นะครับกดด้านล่างได้เลยจากนั้นเนี่ยก็ให้เราใส่ยอดคะแนนของเราลงไปว่าเราจะใส่เท่าไหร่ก็ได้นะครับแล้วเราก็กดยืนยันเสร็จเรียบร้อยนะพอเวลาหมดแล้วเนี่ยมันก็จะปันผลให้เราด้านล่างซ้ายมือตรงนี้นะครับขึ้นมาแบบนี้เลยเมื่อมันหมดเวลาแล้วก็มากดรับนะครับซึ่งมันจะเป็นค่าเหรียญของเหรียญ X เนาะถามว่าทำไมมันได้ไม่เยอะเหมือนกับเหรียญ Blue เหรียญ B นะครับค่าเงินนะครับมูลค่าค่าเงินเนี่ยมันไม่เท่ากันนะตัว X เนี่ยมันจะแพงกว่าค่าเงินของตัว B เนาะอันนี้ก็จะไม่ได้เท่ากันนะครับก็ประมาณนี้ต่อมานะครับก็คือเมนูต่อไปที่เป็นรูปเครื่องหมายบวกอันนี้เนี่ยก็จะอยู่ในเมนูที่4นะครับเป็นในส่วนของการแนะนำหรือว่าเชิญเพื่อนนั่นเองในการแนะนำหรือว่าเชิญเพื่อนเนี่ยเราสามารถกดเชิญชวนตอนนี้นะครับเพื่อที่จะทำการแชร์ไปยังช่องทางออนไลน์ต่างๆได้เลยว่าจะเป็น Facebook Twitter Line YouTube TikTok สามารถโปรโมทแนะนำต่อได้เลยทุกช่องทางนั่นเองนะครับการแนะนำก็อยู่ที่ความสามารถของเพื่อนๆได้เลยนะว่าจะทำหรือว่าไม่ทำนั่นเองข้อที่1นะครับรับรางวัลจากการเชิญนะครับเราสามารถเช็คดูรายละเอียดของการเชิญเพื่อนได้ว่ากฎของการเชิญเพื่อนกติกาอย่างไรนะครับก็สามารถกดเข้าไปดูได้เลยข้อที่2รับรางวัลคำเชิญหลายระดับก็คือเขาจะแบ่งเป็น3ระดับเลเวลนั่นเองถ้าเราทำตรงนี้ได้เนี่ยก็คือเราจะได้รับการแนะนำเพื่อนที่ได้เงินเยอะขึ้นนั่นเองนะต่อไปข้อที่3รับรางวัลประจำสัปดาห์ถ้าเราเป็นคนที่เราแนะนำเพื่อนอยู่แล้วเนี่ยเราสามารถมากดเช็ครายละเอียดตรงนี้เพื่อที่จะกดรับเงินเพิ่มเติมตรงนี้ได้นะครับซึ่งจะรับได้ทุกสัปดาห์นั่นเองนะครับนี่ครับสูงสุดที่ 2.35 ดอลลาร์เลยนะก็ทำให้ครบได้เลยสำหรับภารกิจตรงนี้นะต่อไปตัวสัตว์เลี้ยงของเรานะครับตรงนี้เนี่ยเราสามารถกดรับเงินปันผลที่มันทำขึ้นมาให้เราได้นะครับที่มันขึ้นแบบนี้เราก็กดรับได้เลยซึ่งตรงนี้เนี่ยมันก็จะมีขีดจำกัดของมันอยู่นะครับในการรับเงินปันผลตรงนี้นะครับถ้าใครรับจนถึงขีดจำกัดแล้วเนี่ยมันจะไม่สามารถรับได้นะก็ต้องรอในวันต่อไปสัตว์เลี้ยงของเราก็จะปันผลได้มากขึ้นก็ตามระดับเลเวลเนาะยิ่งถ้าเราอัปเกรดเพิ่มขึ้นนะครับเลเวลมันก็จะยิ่งสูงขึ้นเปอร์เซ็นต์ในการรับเหรียญเนี่ยมันก็จะยิ่งมากขึ้นนั่นเองกล่องตรงนี้เราก็สามารถกดรับได้นะครับบวกมาที่3คะแนนนะครับการอัปเกรดนะครับก็จะเป็นการใช้ตัวเพชรสีม่วงในการซื้อตัวละครสัตว์เลี้ยงของเราเพิ่มตามระดับเลเวลเนาะกดซื้อมาแบบนี้เราก็จับตัวสัตว์เลี้ยงเนี่ยที่เหมือนกันนะรวมร่างกันนะครับให้มันเป็นเลเวลตามระดับเลเวลเลยนะครับนี่ครับ7 8เนาะแล้วก็ไปที่เลเวล9นะครับรวมกันเป็นเลเวล10นะครับมันก็จะเพิ่มเปอร์เซ็นต์ในการรับคะแนนที่เพิ่มขึ้นนะครับบวกมาอีก 1% เป็น 8% นะครับอันนี้คือขั้นตอนการเล่นตัวสัตว์เลี้ยงนะต่อไปนะครับด้านล่างนะครับมันจะมีรางวัลสูงสุดนะครับที่จะเป็นแอปให้เราเข้าร่วมดาวน์โหลดติดตั้งลงในเครื่องเพื่อที่จะทำภารกิจในการรับคะแนนตรงนี้เนี่ยก็แนะนำอย่างหนึ่งนะครับมันจะมีแอปที่เป็นการเดิมพันโดยการใช้ค่าเงินดอลลาร์หรือว่าค่าเงินที่เป็นคะแนนในการเล่นอันนี้เนี่ยก็ควรที่จะระวังนะครับเพราะว่ามันเป็นการเดิมพันเนาะมีการสูญเสียแน่นอนนะครับมีได้มีเสียใครที่จะเข้าไปเล่นควรที่จะศึกษาหาข้อมูลก่อนการเล่นและก็ต้องยอมรับความเสี่ยงด้วยตัวเองนะครับเพราะว่าผมจะไม่สอนแล้วก็ไม่แนะนำสำหรับแอปที่เราสามารถทำได้นะกดมาที่ร้านแอปเมนูที่2เลยพอเรากดเข้ามาแล้วเนี่ยเราก็มาเลือกตรงนี้เลยนะครับมันจะมีคำว่าดูทั้งหมดกดเข้าไปในส่วนของดูทั้งหมดเนี่ยมันก็จะมีแอปต่างๆเรียงลงไปเลยนะครับในการเล่นเนี่ยก็แนะนำให้เรากดตัวเกมขึ้นมาแล้วเราก็ดูภารกิจนะครับซึ่งภารกิจเนี่ยมันจะเขียนบอกตรงนี้นะรางวัลสำหรับการติดตั้งของผู้ใช้ใหม่สูงสุด 2.5K เท่ากับ 0.27 ดอลลาร์กดเช็คดูเลยพอเรากดเช็คปุ๊บเนี่ยมันก็จะขึ้นดาวน์โหลดด้านล่างเราก็ดาวน์โหลดเลยแต่ว่าเราต้องดูตัวภารกิจก่อนการดาวน์โหลดนะว่าภารกิจเนี่ยมันต้องทำอย่างไรเล่นแบบไหนถึงจะได้รับเงินรางวัลตรงนี้ถ้าเป็นการเติมเงินสะสมเนี่ยห้ามเลยนะครับเพราะว่ามันไม่คุ้มกับค่าเงินที่เขาจะให้เราเนาะเพราะว่ามันจะเป็นการเติมเยอะที่มากกว่านะครับอย่างเช่นเนี่ยเกมที่18นะครับรัฐนิรันดร์นะครับราชการนิรันดร์นะอันนี้ก็รอบที่20แล้วนะครับคะแนนเนี่ยมันให้เราที่ 170,000 เท่ากับประมาณเกือบ20 ดอลลาร์เนาะกดเข้ามาเช็คดูก่อนนะครับถ้ามันเป็นการเติมเงินสะสมในการทำภารกิจเนี่ยก็ไม่อยากจะแนะนำนะครับเติมเงินสะสม35 บาท100 บาท500 บาทอันนี้ก็ไม่คุ้มแหละกับค่าเงินที่เขาจะให้เรานะก็ไม่แนะนำแล้วกันประมาณนี้นะต่อไปเมนูที่3นะครับก็จะเป็นตัวสัตว์เลี้ยงนะครับที่เราสามารถเข้ามาอัปเกรดได้ส่วนตัวที่2อันนี้จะเป็นการซื้อโดยการใช้เงินของ USDT แลกเปลี่ยนเป็นค่าเงินของตัว X ก่อนเพราะว่ามันต้องใช้เหรียญ X ในการซื้อนะนี้ผมไม่สอนในการเติมและก็ในการซื้อนะครับถ้าเราต้องการซื้อเนี่ยควรที่จะดูตัวสัตว์เลี้ยงก่อนว่าถ้าเราซื้อไปแล้วเนี่ยมันสามารถทำเงินให้เราได้มากน้อยแค่ไหนมันคุ้มกับยอดเงินที่เรา เอาไปซื้อตัวสัตว์เลี้ยงนี้หรือเปล่านะครับก็ให้เราหาข้อมูลก่อนเนาะอันนี้ผมไม่สอนนะให้เราไปหาเองนะครับถ้าเราต้องการซื้อนะครับส่วนคนที่เล่นฟรีอยู่แล้วเนี่ยก็เล่นได้เลยการเชิญนี้บอกไปแล้วนะครับแล้วก็ในเรื่องของการถอนเงินถ้าเราถอนเงินไม่เป็นเนี่ยก็จะมีวิธีการถอนแนบไว้ให้ด้านล่างสามารถกดเข้าไปดูได้ขั้นตอนการถอนเงินก็ไม่ยากเลยมันจะมีปุ่มการค้าขายอยู่การค้าขายเนี่ยก็คือการใช้คะแนนที่เรามีอยู่เนี่ยขายออกไปเป็นค่าเงินของดอลลาร์หลังจากที่เราขายเสร็จมันจะเป็นค่าเงินของ USDT ตรงนี้แล้วเราก็มากดถอนเงินนะครับการถอนเงินขั้นต่ำจะเริ่มต้นที่ 0.1 ดอลลาร์หรือประมาณ 3.2 บาทไทยนะในการถอนเงินก็ถอนได้เลยเมื่อเรามียอดเงินตามที่เขากำหนดแล้วนะวิธีการถอนก็ไม่ยากนะครับก็ประมาณนี้ในการอัปเดตยอดเงินที่ทำการถอนเข้าธนาคารล่าสุดนะครับถอนไปก็ได้เงินตามปกติเลยใครที่ยังเล่นอยู่ก็เล่นแล้วก็ทำเงินได้เหมือนเดิมส่วนใครที่ยังไม่เคยเล่นยังไม่เคยทำรายได้จากแอปนี้เลยนะก็สามารถไปดาวน์โหลดไปสมัครเล่นกันดูได้นะครับฝากเพื่อนๆกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะเดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่ในคลิปถัดไปสวัสดีครับ